อายเขาเจ้าเด้
อาทายบัดนี้
คือทา
มีความรู้สึกในใดเฮ้ยเผาถ่านนี่เป็น
ง
อืม
ได้พอได้พอกินบ่
F2 FC ว่า ทำไมคอจังดำนั่นนานที่ขาวจั๊วหา FC ว่าก็ได้เชียวเพี้ยนแพนทามันมาแต่ว่าเด้ว่างั้นเด้จอย
เออ โอ
อันนี้คุณว่าไง
้
ซื้อครีมมาทาว่าสิเงินบ่พอละทาแต่หนาว่าสิ
มีหมู่มีหมู่มาเล่นแบบนี้ก็ดีใจเนาะ
เออมีหมู่แล้วอยู่ในดงในป่าก็ต้องมีหมู่นกันแหละจอยคนเฮา
อืมอยู่ป่าอยู่ดง
บรรลัยเจ็บเป็นมาเด้นั่นก็ป้านั่นก็ได้
อืมอืม
อยู่ใกล้กันนี่แหละเชิงแหละ
แม่น อยู่ใกล้กัน ก็มีหมู่มีพวกแบบนี้ก็ด
เออบ่ได้เอาหมูหุงมาตำเลย
ีมาเล่นมาหัว จักแล้วยันว่าเราเก็บเงินไว้ไปหาผู้สาว
เออไพ่จำเขาเฮาก็บ่ฮู้นำเขาน้องเอ้ยแต่เฮามันสิอยู่มันเปลืองหยังเฮือนเฮาบ่นอนเฮาอะไรนี้แหละ
อื
สิไปวนวายหยัง
ม
คนแบบนั้นไผสิเอาหัวมัน
อืม
คอยบ่ได้เบิ่งคักเด้น้องเอ้ย เห็นมื้อเดียวเพิ่นไปเอาซะผัวนั่นจะเฮ็ดเด้อบัดนี้ลาบแล้วเอ้ย
เจ้าเห็นกันเมื่อเดียวสิยาวนะ
โอ้มื้อเดียวแล้วโอ้ย
เอาแล้วเห็นอยู่ใช้น่ะเอานะ
คือมันเป็นบาปเป็นหมอแหละแถวนั้นแหละ
ไผหมัก
เออโอ้ย
เจ้ากับเราไผหมักกันก่อนนะ
ข่อยบ่ได้มักแล้วข่อยจะมักผู้ชายง่ายๆมันคือจะถามว่าโอ้ยอันมักนึงข่อยเฉพาะน้องมักข่อยเฉพาะบ่มีเอื้อยจะถามคนนะ
อืม ยันว่าให้ เห็นกันยันเจ้าหมักเราก่อนก็มั้ง
บ่
<laughs> เลยเป็นหมัก
บ่มักทุกวันนั้นอู้มันสิมักคือเขาเนาะ
เอออะไรมาคือเก่า
เฮา
แต่
บัดเอาไปแล้วก็ลูกเต้าเพิ่นก็ <coughs> บ่พร้อมก็อยู่บ่ได้เนาะคนเฮา
โอ้เราเคยมีเมียมาก่อนเบยเป็น
เออเคยมีมาแล้วหลายแล้วพวกนี้หั่นเขายังน้อยยังเจ้าอยู่แต่เขาหลายเมียน่ะ
อืม
คนหลายเมียมันฉลาดได้บ่คือจังเจ้ามีเดียวได้ ถ้าผู้บ่าวมันสิบ่ฉลาดปานนี้ดอก
อืม อืม
มันฉลาดหยังมันฉลาดเสียเงินเด้นี่เคยเอาผัวแต่ละคนบ่ได้เป็นบ่นี้
ฉลาดเชื่อเงิน
เออน้องเอ้ยบ่ได้สนใจกับมันแล้วเสื่องปะโลเสื่องอีเพ่นซ่าน มันก็ไล่มึงหนีแหละว่ะ บ่ถามมืออื่นบ่แอ มุยบุยบีบี้แหละดึกนายไผในป่านะ
นะไปป่า บ่ถามอีกนะว่าเจ้ามีเงินใช้อยู่บ่อย่างฉันอย่างสิบ่ถามอีก
บ่ บ่น้องเอ้ยน้อแต่ก็เป็นผัวก็ต้องถามมันบ่จอย
แม่น
ต้องถามแน่น้องเฮาใหญ่กว่ามันแม่นบ่
แม่น
มันฉลาดแน่มันหน่อยมันเสื่องเงินเมียนก็เห็นมันเสื่องนี่ปุ๊บปั๊บเลยนะเออเขาว่าเสื่องได้ขึ้นใจอยู่แต่เขาบ่ถามก็เห็นแหละตาน่ะ
เจ้าก็บ่ปากเลยเนาะ
บ่ป้าเอ้ยเลือดๆมึงเด้
บัดมาแต่เฮือนเพิ่นก็บ่ซื้อหยังซื้อมาสู่เจ้ากิน
บ่ซื้อให้ลูกกินไม่แต่ซื้อซีแหนงมาแต่เธอเพิ่นแม่เพิ่นหนึ่งค่ะเพิ่นก็มากินคนเดียวงับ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 บ่ได้ห้องไผ
อ้าวบัดเจ้าได้เฉาบ่ได้กิน
บ่เขาก็บ่ได้กินแล้วบ่ได้สนใจเนาะน้องเคยกินกับลูกเอ้ยเทิงบ่
กินงับๆคนเดียว
เออกินอยู่ในกินไทยกินงามๆกินอิ่มแล้วก็อยากนอน
จำนั้น
เดี๋ยวเด้ เสี่ยวได้ เสี่ยวเด้อ อย่าปา อย่าเป็นหยังนะ เสี่ยวก็เอง อย่าไปเสี่ยว มึงไปเด้ ไปเลย เสี่ยวได้มึง ตำรวจเด้
อ๋อ
เราจะจับจะข่อยบ่
บ่ เราแฮงอยากให้ไปซอยคนตาบอดแล้วน่ะ ถามเสี่ยวเด้อ จะได้มา มานี่ก็ไอ้ห่านี่ก็ไปใส่น้องมาพี่เด้อเสี่ยว
เอาแล้ว ยายเพ็ญได้เสี่ยวใหม่แล้ว
ตำรวจ
แล้วมาหาเจ้าบ่เนี่ย
มาบ่เป็นหยัง มาดิเด้อเสี่ยว เสี่ยวเดียว บัตรสงกรานต์เขาว่า อยากให้ถือเลขนั่นเลยลีเนาะ
เจ้า
สิเป็นหยังหมู่เดียว
ก็จะพากินมะม่วงวะ
ก็จะพาไปที่
บ่ได้ไปดอก ข่อยสิถ่ายเจ้านี่
นั่นขึ้นแบบนี้เด้ ขึ้นเป็นบนกกมังมีแล้วก็มังม่วงแบบเจ้าอยากกับข้าวได้ลี่ มันเต็มเลยไงน้อง
มันไข่บ่
ดีกว่าไป แม่นแหละ ม่วงไข่แหละ มันเหยาะหยางอยู่เด้
ทางตรงเลยบ่นี่
อย่างนั้นแหละ
ไปเลย
ข่อยจะไปกินมะม่วง
เสียได้เสียจะเป็นนะ มาพี่กว่า
เดี๋ยวถ่ายยายเพ็ญกันน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวถ่ายก็จะเป็นหยัง
ให้เราไปกินมะม่วงถ่ายแป๊บนึง
ปัจจุบันจ้าตะเบินอยู่อ่ะ
ฮะ เพื่อนยายเพ็ญมาเลย
เสี่ยวเฮาเลย เสี่ยวนั่นมึงมาไปเด้
โอ้ เสี่ยวจะมาติดจักจั่นบ่
ป้านั่นเราหาแหน่ยัง
หาแหน่ไข่มดแดงบ่
ขายแล้ว เสี่ยวมาได้
ฮะ เสี่ยวเจ้าบ่นี่ ป้า สบายดีเอ้ย
สบายดี
อ๋อ
ยังไง มึงมา
แจ่วกะปิ
โอ้ย ก็อยาก จอย
เจ้าแจ่วกะปิมาแบ่งให้เสี่ยวละ
เสี่ยวเดียว เดลี่
ธรรมดา
เดลี่ ข้างมะม่วงเด้ อยากกินข้างนั่นเด้น้อง
โอ้ย ลืมเอาออกมาเนาะ ได้นะหัน
อยากเด้ เขาอยากกิน
ได้แจ่ว แจ่วแซ่บๆ
ถ่ายแล้วแหละ โตถ่ายแล้วแหละ บ่เป็นหยังถ่ายเอื้อย
ถ่ายแล้วแหละ
เสี่ยวก็บ่เป็น เคยงานอยู่ตรง
มาหลิ้นซื่อๆ บ่ได้อันนั้น บ่ได้เห็น
โอ้ มาหลิ้นนำกันเรื่อยๆ บ่
มาเลย เสี่ยวเดียว นี่ป้าอยู่ไหน
มาสัมภาษณ์
แม่น มาหลิ้นนำเพิ่น
วาสนาเด้
มาหาน้องวัฒนาเพิ่นก็บ่อยู่ ก็เลยมาถ่ายเพิ่นเล็กๆ น้อยๆ เนาะ
เสี่ยวเดียว
เจ้าจะ อันนั้นลาบหมูนะ เจ้ากินเด้อ บ่แม่นว่าไปปะไว้มันบูด ปะเด้อ บ่ ข้อยเอามาใหม่ๆ นะ
เป็นบ้าตัวเดียว
ข้อยย้านเจ้าบ่กินนะ มันสิบูดปะเจ้า
นางมา
คือบ่เอาไปตอนบักผัดนี่เนาะ
ว้าว ว้าว
กินแล้วสัก
ได้เสียไปมักสิ่งได้มักหมวนนะจอย
แม่นแม่น
ถึงเด็กก็แค่ได้เนาะน้องเนาะ โอ้ ป้าตายเสียมึงมาแต่เด้อ ลูกหาเอื้อยนะ เอื้อยวันนี้เด้
มาไปเชียงมาหาไอ้เพ็ญมื้อนั้น
ไป จะไปพื้น ไปแล้วพี่ใหญ่
ว่า ป้าแป้งเป็นจังได๋
ไปหาไอ้เพ็ญ โอ้ย เพ็ญป๊อบเฮาแล้วบ่ บ่มาแล้ววะ
เอื้อยบ่ได้ว่าหยัง
งามเด้ออีเพ็ญนี่เนาะ
โอ้ งามบ่เจ้าว่า หน้าขาวเบิ่นๆ
ขึ้นได้อีอันนี้เบิ่งเด้อ เออ เป็นเวินอยู่
บ่ธรรมดาเนาะ
ทำคนมาแต่เมืองนอกใส่ผ้าบัดคอที่ขาดแยงซ้ำ
ว่าเล็ดดำเด้เสียอายเขาเจ้าเด้
อาทายแบบนี้
คือทา
มีความรู้สึกในใดเฮ้ยเผาถ่านนี่เป็น
ง
อืม
ได้
F2 FC ว่า
ตะกินบ่
ทำไมคอจังดำนั่นนานนี่ขาวจั๊วหา FC ว่าบ่ได้เชียวเพี้ยนทานมันมาแต่ว่าเด้ว่างั้นเด้จอย
เออ โอ
อันนี้เป็นว่าไง
้
ซื้อครีมมาทาว่าสิเงินบ่พอละทาแต่หนาว่าสิ
มีหมูมาเล่นแบบนี้ก็ดีใจเนาะ
เออมีหมู่แล้วอยู่ในดงในป่าก็ต้องมีหมู่กันแหละจอยคนเฮา
อยู่ป่าอยู่ดง
บรรลาเจ็บเป็นมาเด้นั่นก็ป้านั่นก็ได้
อืม
อยู่ใกล้กันนี่แหละเทิง
แม่น อยู่ใกล้กัน ก็มีหมูมีพวกไว้ได้ก็ด
เออบ่ได้เอาหมูหุงมาตำนะเฮ้ยมีผักบงหน่อยนี่แซ่บ
ีมาเล่นมาหัว
เออก็มีแต่งัวของไอ้พรมกิจกรรมมันเต็มเลยเฮ้ย
ลงพักลงไปหาผักกันจองพุ่นที่ลวกเฮ็ดชั่วกระปุ่น
อืม เวยเพนท่ายเนี่ยใดคืองามเวยเพน
แม่นบ่ขาวว่าไม่ขี้ไล่บ่
เอาไอ้ลีเนี่ยถามแล้วก็เราก็เห็นในกล้องคือกัน
แล้ว
เอ
เอ้ย เขาย่องอยู่บ่จอยเอื้อยนะ
อย่องอยู่
สอนปลาซิวจังว่าได้กิน
ผู้ย่องผู้บ่ย่องอะไรมันก็แล้วแต่ได้เนาะ
เออก็แล้วแต่เธอเนาะไผมันยังเบิ่งก็เบิ่งมาเบิ่งเลยก็ได้มันบ่จอย
โอ้ แมน
ไผ
มันก็บ่ได้
บ่เบิ่งแล้วเนาะ
มันก็บ่ได้ถือใจกันทุกคนเนาะคนเฮามันก็ได้
แม่นเนาะแต่พวกเห็นเจ้าคือกันเนาะ
แม่นมันก็มีคนหักคนชังคือกันเลย
เออ
เป็นมนุษย์มันก็
อืม
งามกับผิดขี้ไล่กับผิดแม่นบ่ขี้ข้านกับผิดดูกับผิดแม่นบ่จอยเออแม่นความเอื้อยเบาบ่
แม่น เออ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  แมนแมน
ดีดอกเกิดเป็นคนแล้ว
เกิดเป็นคนผู้ใดมันก็มีคน มักก็มีคนชังก็มี
แม่นเนาะเอ้
ผู้มัก
เด้อเสือไปตำบักหุ่ง
ย เออก็เอาแล้วนะเสียเอาโลโตนาน เลขไทยแล้วว่าขี้เข็บเนี่ยเนาะจอยน้อยมักอยู่เนาะ
โอ้ อืม
ชื่อเบิ่งเด็กเล่าก่อนหน่อยหนึง
เลย
ผลิกเด้อเสียพูนเอาทนาเป็นออกมาหันแต่เก่าเต็มเลยนะนี่หัน งัว
อีนี่มีอันนี้ก็บ่ได้ไปให้กูกินเนาะ
อ้าวเองบ่ได้สู่ชนใจกับพักเนาะก็ได้
ลวกผักมันเลยแซ่บแท้ลวกผักสุด
ธรรมชาติเนาะ
เออเสียมากินเนาะ
ธรรมชาติแบบนี้มันก็แซ่บมันอ่อน ถ้าว่า อันนั้นมันก็สิงามเลย น้อยนี่แหละเลยเป็นมาเนาะ
มีไข่แล้วก็บ่อันนั้นหลาย
แม่น คือเสาแท้
<laughs> เสาบ่มีเงินน่ะเด้
เนาะ
นอนเลยเนาะ
หนึ่งดีดดองแล้วได้น่ะ
เสาบ่มีเงินจะมีแม่จักแซ่ดีดองๆได้เอื้อยนั่น
อื
มาดินน้ำเอื้อยเด้อโหดน้ำนี่เด้อ
ม
นี่เห็น
อยู่ไสล่ะ
มันเล่นนั่นก็ พ่นซิมได้เสียเนาะ
เออไป
พ่นซิมไปเฮือนเอื้อยเด้อ
เจอกันอยู่พุ่นซิมเด้อ
เออน่าจอย
ถ้าว่ามีโอกาส
โอ้ยมีแล้วจะบอกขาเมียอย่าว่าในนั้นป้าเมียนก็น้าเมียเด้ย
เมียกับพามาก่อนมือหนึ่งสองมือเมีย
เออจะเฮ็ดนานๆต้นสงกรานต์น่ะเนาะเลิศ
ไปลินน้ำเอื้อยน้ำผีก่อน
เอ
เออมาลินน้ำเอื้อยก่อนสองคนนี่เด้
อไปมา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 
บ่ไล่กับเบียร์ดีกว่านั่นเลยเนาะ
เออเออเออ
ตอนนั้นเอื้อยดีกว่า
เออได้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 
คนเฮานะหน่อย
ถ้าได้มา
แก้วไป
ได้มาบ่ยากมันบ่ได้มาก็คือว่า <laughs> ได้มาก่อน ฮอดมื้อมันก่อนเนาะ เว้าก่อนมันก็
เว้าก่อน ยังบ่เฮิงนะ ยังสิไปมื้อนี่เนาะเสี่ยว
เว้าก่อน ถึงมันบ่ได้มาเด้ มันสิเสียใจเนาะ
พู้นแหละ ขึ้นเฮือนของเอื้อยเพ็ญพู้นแหละ เมือเฮือนของเอื้อยเพ็ญอยู่ในโพนสิมพู้นแหละ
อ๋อ
มาหมดเลย ดาลี่ก็มา บ่าวไพก็มาคือกันแหละ
อ๋อ
ไปลิกินเบียร์เด้กันเด้ ย่านหยัง ผู้สาวหลายเด้อ หมู่เอื้อยบักหลายนั่นโสดนะ เนาะเลยเนาะ โสดหลายอยู่ได้เนาะ แม่นบ่เสี่ยว
บ่ธรรมดา
ปะเมียก่อนนะ ตอนบุญนี่ปะถิ่มก่อน ตอนเลิกบุญจึงว่าหาเมียนั่น เฮ็ดแนวนั้น
ธรรมดา
แล้ว
ผู้บ่าวแต่สิบ่มาหาบ่
โอ้ย ข้อยบ่ย้าน มีหลายแฮงมัก ว้าย เนาะเลยเนาะ
แม่นบ่
โลกนี้มันสิมักมันแต่คนเดียวเนาะ มักหมดนั่นแหละ ผู้ใดมีเงินน่ะ
สมมุติว่าข่อยหาผู้บ่าวไปให้เจ้า บัดผัวเจ้ามาสิบ่ฮ้ายเขาบ่
เอาหลายก็ได้ เอ้ย บ่
โอ้ย เอาหลายผู้ เอาผู้เดียวนะ
ขอแต่มีเงินนั่น เอามาโลด มีเงินเด้อเสี่ยว ผู้ใดมีเงินน่ะนะ เอามาโลด เฒ่าก็อย่า มาเด้อจ่อยเด้อ เอามาโลด ซ้อนท้ายรถมาโลด
โอ้ โอ้ย เฒ่าหลายก็บ่
ได้ หยังกูก็มักมานะ ขอแต่เงิน <laughs> เอามา
เขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ก็คือเก่านั่นแหละ
บ่ได้ก็ขอแต่เงินมันน่ะเด้ มีเงินน่ะนะ
โอ้ย
บ่เกี่ยวดอก
มีบัดมันหมดสิเอามาได้ใช้ฉัน มันมีแป๊บเดียวนะ
ก็หาใหม่ ลูกมันก็ส่ำลูกข่อยแหละ ส่ำนางผู้ป้านั่นแหละ
นี่อยู่กับลูกกับผัวเรา
เพื่อเพิ่นก็ไปยาม
ไปยาม
ตำรวจ พุ่น อยู่ขัวพุ่น นายใหญ่พุ่นเพิ่น เห็นเด้ เฮือนหลังใหญ่นี่เด้ จะเห็นบ่นี่ใหญ่ตัวเนี่ย
เออ เห็น
นั่นแหละ เพิ่นก็มีโทษลูกสาวเดียวเพิ่นนี่แหละ เพิ่นก็ได้
เป็นบ่ธรรมดา มีฮอดเสี่ยวมาหามื้อนี้
มีแหละ เขามาหลิ้นนำ
เพิ่นมาคู่มื้อบ่
เออ เจ้าก็มา บัดเพิ่นบดเพิ่นมาแดดเพิ่นก็บ่มาดอก
เออ เพิ่นว่างเพิ่นก็มาหลิ้นนำเนาะ ถ้าว่าเพิ่น
ก็มีเท่านี้แหละ หมู่อยู่ในป่าในดงน่ะน้องเอ้ย
อ๋อ
เวลาข่อยว่างๆ ข่อยก็ย่างขึ้นไป แต่เอื้อยตัดฟืนเด้ เอื้อยบ่ได้ไปดอกเอ้ย เขาบ่เฮ็ดก็ได้กินเนาะ ของผัวเพิ่นเป็นเจ้าเป็นนาย
แม่นๆ เจ้าบ่เฮ็ดเจ้าก็บ่ได้ คือว่าไผคือกันแหละเอื้อยเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน บ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้กิน จักสิไปหาอยู่ไส
ทำงานเมืองไทยไปซื้อขนมไปเก็บเล็กขาย
แผ่นดินไหว
อยู่ไปเถอะเอ้ย สิซ้ำตายน้องเอ้ย ว่าซั่นละจ้อย
เออ อยู่ไปแบบนี้แหละ คนเฮา มันต้องมีสักวัน คนเฮา
เนาะ แม่นเนาะ จ้อยเนาะ ไปใส่ก็คิดฮอดลูกเด้น้องเอ้ย ฮอดวาสนากับป้าเด้ เดี๋ยวกับป้ามาดอก
แม่น
อีห่านะว่าสิมาบ่เสี่ยว ค่ำๆ มันมาอยู่ ไปปูป้านะ มาอยู่ค่ำนึง โทรมาเดี๋ยวหากูได้เด้อ บ่สบายอยู่วันนั้นนี่
บ่แม่นอยากให้ไปรับลูกเขาไปจัก
บ่ได้หลับดอกมันรถตำรวจได้ละลายได้คำนะ เขาย่านนะ
โอ้ยข่อยไปมันนั่น <laughs> ตำรวจหลายบ่หลายนะ ป๊าด
โอ้โห ถ้าได้มีหมวก มีหมวกเอากันนอกเนาะ
โอ้ย หมวกกันน็อกมันบ่ได้ว่าย่านหมวกกันน็อก แม่น บ่แม่นเพิ่นสิย่านหมวกกันน็อก
ว่าบ่
เสียงหยังอยู่
โมงอะเด้ ตำรวจน่ะ โมงใหญ่เด้
โอ้ โมงใหญ่บ่ดังแบบนี้นะ
เอ้ย ฮู้มันดอกถีบมันนี่ฮะ
อ๋อ เที่ยงเลยเนาะ
จักเป็นแนวใดจอย จักค่ำหรือมืดแล้วเนี่ย เบิ่งดูโมง จักโมงจอย
12 โมงตรง
โอ้โห โมงเมื่อเนาะ ไปเอาฟืนหากะมา ไปตัดฟืนแม่นแล้วแล่นกะแบกล่ะเอ้ย แบกมา แบกมา
ตั้งแต่ข่อยบ่ได้เข้ามานี่เผาได้จักเตาเลย
มื้อนั้นไฟไหม้หมดเลยถ่านน่ะ ตั้งห้าสอบ
แต่ข่อยบ่ได้เข้ามานี่ยังบ่ได้เผาบ่เลย
เผาแล้วเทื่อหนึ่งแหละ
เทื่อหนึ่งแล้ว
เออ ประมาณได้ 10 สอบนั่นแหละล่ะ ส้มแห้งเลย อันนี้คือเผาใหม่เด้ เผาไปได้มันฮ้อนหลายเด้จอยเอ้ย
แม่น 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 ใครแต่ว่ามันบดหมู่นี้มันมีแบบว่าเฮา คันเฮาเฮ็ดเวียกตอนนี้มันบดมันก็สบายแหน่น้อยหนึ่ง เฮ็ดตอนมันฮ้อน โอ้ย เจ้าสิตาย ขนาดข่อยขี่รถนี่ข่อยจนเป็นเมา เป็นวิน เป็นเวียน
บ่ได้
ฮ้อนอีหลีบ่ไหวเลย ฮ้อน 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 นั่นแหละ เฮ็ดส่ำเฮาเฮ็ดได้ หยังคือกันแหละ
ซ้ำน้ำไหม้น้ำมันออกได้เนาะ เดี๋ยวก็พายน้ำไหม้น้ำมันอดเอาก่อน
เฮ็ดพอเฮามีแฮงเฮ็ดส่ำใดเฮาก็เฮ็ด เฮาเมื่อยเฮาก็เซา
อันนั้นน่ะเสียแต่เก่าเต็มเลยได้แถวนี่ผักบุ้งงัวกินเลย
บำรุงสายตาได้นี่
เออ
มันบ่คือผักบุ้งเฮาซื้อหั้นใด
แม่นนั่นแหล้ว ธรรมชาติ
แต่เก่าเต็ม บัดมันมาลูกสิไหลนี่งัวแต่เก่าเต็มเลย เขียวขนงอยู่
โอ้ย ไปซื้อหากมันมาเน็บอีก
เออ
มาขอถุงหน่อยดิ สัมภาษณ์นะแม่
สัมภาษณ์เราอยู่เด้นี่
อ่ะ เสีย เออ อันนี้บ่แจ่วมึงให้กูบ่
แจ่ว แจ่วกะปิ
ขอบใจให้ผู้บาย
ต้มหมูมื้อนะ พอดีมันหมดเลย
อ่ะ เห็นมาเขามาโดนได้สิเป็นหยัง งามนี่เนาะ งัวได้กิน
นี่ อยู่แบบธรรมชาติแบบนี้ก็แบบว่าหายใจสะดวกเนาะ
โตเท่าไรส่งจะค่อยขายกันงาม
กู ธรรมชาติ 40 50 นี่แหละ บ่แพงดอก
คักเลย
ครับ เดี๋ยวไปซื้อเอา
ได้อยู่ อยากได้เห็นหนาว เจ้าให้ข้าเงิน
อยากได้แต่นุ่งเต็มที่แล้วติ
ເອົາ ເກີດເທື່ອດຽວກໍຈັກນຸ່ງໄດ້ເນາະ ເຈົ້າກໍໄດ້
ກໍໃສ່ຊິງແລ້ວເນາະ.
ໃສ່ຊິງ.
ໃສ່ຊິງ.
ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງບ່າວຈ່ອຍກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກະຊິຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກະຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະທາງບ່າວຈ່ອຍຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ ກາບຄຳວ່າສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ.